ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้จะมาสรุปหวยนะคะพี่น้อง สรุปหวย หวยเข้าบ่หลาย มีแต่ขึ้นแต้มค่ะพี่น้อง ส่วนมากมีแต่ขึ้นแต้มนะคะ ขึ้นแต้ม แต่ก็เสียดายค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดค่ะ มีผู้ถืกกันบ่ค่ะ ดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดที่ถืก เอฟ ซี ที่ถืกเนาะค่ะ กะเลขกะ โอ้ย เสียดายค่ะพี่น้อง ความฝันของแอดกะคิวอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าแอดบ่เอามาลงหมดแหมค่ะพี่น้อง คือเลขถังน้ำแข็งแหม แอดละพลาด พลาดค่ะ แอดละอยากตีเจ้าของเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแม่นแอดเอา <coughs> เลขถังน้ำแข็งมาลงนี่ บ่พลาดเลยค่ะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ตรงๆเลยค่ะพี่น้อง ถึงมันจะหลาย แอดพันคิดว่ามันหลายโตไปไหมคะ เบอร์โทรมีสองเบอร์เนาะค่ะ แล้วก็เลขเบอร์ถังต่างหากเนาะค่ะ แต่ว่าเลขเบอร์ถังสองถังจะคือกัน เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้อง คลิปหน้าจะไปถ่ายให้เบิ่ง มันแม่นความจริงบ่ แอดเสียดาย แอดบ่ลง แอดผันไปคิดว่าแต่อ่าเลขรถของแอด บ่แม่น มันเป็นเลขเบอร์ถังเลยพี่น้อง เต็มเต็มเลย เลขเบอร์ถังอ่าน้ำแข็งที่จื่อได้บ่ค่ะ แอด แอดฝันที่ว่าเขาเอาตับไก่ เอาตับไก่มาลงถังน้ำแข็งแหมพี่น้อง โอ้ย ฝันคิวคักอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย ฝันคิวคักอยู่ แต่ว่ามีผู้หนึ่งทักมาค่ะ ทักมาแอดกะพันลงให้บ่หมดแหมค่ะ มี เอฟ ซี คนหนึ่งทักมาอยู่ว่า มีหลายคนอยู่ค่ะ ทักมาเนาะ เลขถังน้ำแข็งนะ ทักมาหลายคนอยู่ แอดกะพันไปลงให้ แอดพันตอบ ตอบคอมเมนต์เขาเจ้า พันลงให้แต่เบอร์โทร เลขเบอร์ถังพันบ่ลงให้ เลขเบอร์ถังนั่นแปดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า พี่น้อง เข้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งตรงๆค่ะ โอ้ย เว้าแล้วก็เสียดาย เดี๋ยวจะคลิปหน้าจะมีความฝันของแอดค่ะ เพราะว่าฝันต่องวดแล้วนะคะพี่น้อง รอชมเด้อค่ะเด้อ พิมพ์ว่า เอ่อ รอชมไว้ ติดตามไว้เด้อค่ะ กะ <coughs> เข้าเต็มเต็มเลย มื้อนี้ก็จะสรุปหวยนะคะพี่น้อง สรุปหวยก็เข้าบ่หลายค่ะ สรุปหวยแล้วก็จะให้เลขประจำวันนำเลยค่ะพี่น้อง งวดนี้เลขประจำวันบ่เข้าเด้อค่ะ แต่ว่าอย่าลืมเข้ามาสามงวดแล้ว มันก็จะออกงวดหนึ่งนะคะ อาจจะออกงวดหนึ่ง อาจจะหลุดงวดหนึ่ง แล้วก็จะเข้าอีกค่ะ เลขประจำวัน เอา คนแรกค่ะพี่น้อง เข้านะคะ พศค่ะพี่น้อง พศเข้าหนึ่งห้า เข้าตกกลับห้าหนึ่งนะคะ ของ พศหนึ่งห้า ออกห้าหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ของ พศมีผู้ถืกนำพ่อบ่น้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้พ่อแหน่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ของ พศมีผู้ถืกนำพ่อบ่ ของแอดค่ะ ให้ต่องวดนี่ล่ะ ที่แอดว่าแอดฝันน่ะ แอดฝันว่าเขาเอาตับไก่มาลงให้เต็มอยู่เนาะค่ะ แอดผันเอาเลขบ้านพี่น้อง ออกอีหลีค่ะ ออกเลขบ้านอีหลี แต่กลับหัวเป็นเก้าศูนย์นะคะ เป็นศูนย์เก้านะคะพี่น้อง เลขบ้านหกศูนย์ มันเคยมาย้อน มันเคยมาออกจั่งซี้ตลอด งวดก่อนก็ออกหกสามนะคะ มันสามหกศูนย์ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มีผู้ถืกนำบ่น้อค่ะนี่ ค่ะ กลับหัวก็จะเป็นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะค่ะพี่น้อง กลับหัวก็ออกอีหลี เลขของแม่สงกรานต์วนเวียนอยู่ในบ้าน คันฝันดีเนาะค่ะพี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้ อาจารย์บูสกายพี่น้องเอ้ย สองหกศูนย์พี่น้อง เกือบแตกสามโต สองหกศูนย์ เป็นสองเก้าศูนย์ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง อาจารย์บูสกายนี่ก็บ่น่าพลาดเด้อค่ะ สองหกศูนย์ เพิ่นกะกะแยกแยะหกศูนย์ก็เป็นเก้าศูนย์ก็ได้ หกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกัน คันผู้ใดเข้าใจซื้อนะคะ นี่ค่ะ เกือบแตกสามโตค่ะ อาจารย์บูสกายนะคะ ผิด คันเฮากลับหัวลงเป็นสองเก้าศูนย์ ได้โตดเลยค่ะพี่น้อง ได้โตดเลย บ่อยาก บ่เป็นตาพลาด ข้างล่างเพิ่นก็ให้สิบสี่ค่ะ ขึ้นแต้มหนึ่งนะคะ แล้วก็ป้าเลขคำนวณ สายวิ่ง เอ้ย สายวิ่ง สายแล่นบ่พลาดค่ะ ให้เก้านะคะ ไปได้บนล่างเด้อค่ะพี่น้อง ให้สี่กับเก้าค่ะพี่น้อง เพิ่นจับคู่บ่เข้านะคะ แต่ว่าเข้าเลขวิ่งก็คือเก้าเด้อค่ะพี่น้อง ป้าเลขคำนวณเข้าเลขวิ่ง สายวิ่งสายแล่นนะคะ กะโค้งสุดท้ายของแม่ไล่กะเลขบ้านเพิ่นกะให้สิบสี่ค่ะพี่น้อง มันก็ขึ้นแต้มหนึ่งคือสิบห้าก็คือห้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ของแม่ไล่ของคุณยายลาตีก็อุ้มเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย พลาดไปคันแม่นเอาคันแม่นเอาหาหนึ่งลงน้ำนี่ก็จะเข้าของเพิ่นเพิ่นก็ให้เพิ่นก็เน้นซ้ำสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะพี่น้องอุ้มเด็กน้อยเฮาก็น่าสิเอาสิบห้าไว้นำเนาะค่ะพี่น้องโค้งสุดท้ายของแม่หนูก็สิบสี่ค่ะ นี่ก็ขึ้นแต้มคือกันค่ะพี่น้อง ของแม่หนูก็ได้ ขึ้นแต้มทั้งสองคลิปเลยค่ะ ของแม่หนู คลิปที่แรกให้สี่หนึ่งพี่น้อง ตีผิดอีกค่ะได้บุแม่หนูก็ได้ มันก็ออกห้าหนึ่งนะคะ มันก็ขึ้นแต้มอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ของแม่หนูก็เลยของพ่อย่นมาเทียเดียวนะคะ โค้งสุดท้ายบ่ได้ไปเอานำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่นะคะ ไปอยู่หังเพิ่นบ่อยู่ เบิ่งเนี่ยค่ะห้าสี่หนึ่งพี่น้องคันซับให้เพิ่นแต่สี่หนึ่งห้าหนึ่งต่ำเข่าเด้อค่ะ ของพ่อห้าสี่หนึ่งแม่ค่ะคันซับให้เพิ่นห้าหนึ่งเข่าเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย นี่ห้าหนึ่งเข่าตรงๆเลยของพ่อย่นเด้อค่ะ ซ้ำเข่าเด้อค่ะ ของพ่อย่นนี่ เพราะว่าเฮาสับย่านมันหลายโตก็เลยบอก เอฟ ซี สับเอานะคะ มักตัวใดให้สับ เข้าที่ห้าหนึ่งอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้ห้าสี่หนึ่งเฮาตัดให้แต่สี่หนึ่งแต่เข้าห้าหนึ่งอยู่เด้อค่ะ พี่น้องของพ่อย่นก็เลยเอาอันนี้เลขประจำวันนะคะ พี่น้อง เลขประจำวันก็มีทั้งศูนย์หกแต่ศูนย์เก้าบ่มี แต่มันก็หกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องคันผู้ใดกลับเอาก็ได้นะคะ กลับหัวนะคะ ก็จะเป็นศูนย์เก้านะคะ แล้วก็หนึ่งสี่นะคะเลขประจำวันพลาดค่ะงวดนี้ แต่คันผู้ใดจับจุดใดก็ไปซื้อกลับหัว ก็จะได้เป็นเข่าศูนย์เก้าตรงๆค่ะพี่น้องกะโค้งสุดท้ายของแอดกะบ่เข้านะคะ พี่น้อง เอาพ่อบ้านเอาหมุนหัวบะไดพ่อบ้านน่ะจะถือเลขศูนย์เก้าพี่น้องพ่อบ้านผันผันไปซื้อศูนย์เก้าอยู่ลาวก็เลยได้อยู่บะไดแท้ลาวได้เด้อค่ะ แต่ของลาวของลาวว่าเอาเลขหมุนหัวนี่มันบ่เข้านะคะ ของแอดกะบ่เข้าโค้งสุดท้าย เข้าแต่ที่แรกที่แรกเนาะค่ะ เลขจุดธูปพ่อยันระวังเด้อค่ะบ่มางวดนี้อาจจะมางวดหน้าเด้อค่ะ เลขพ่อยันนะคะ ปู่ขาวกับเช่นกันค่ะ ปู่ขาวงวดนี้ก็หลุดนะคะ หลังจากเข้ามาสองงวดติดแล้วนะคะ พี่น้อง หลุดแต่ว่าก็อย่าลืมมักจะย้อนหลังคือกันค่ะ ปู่ขาวนะคะ มักจะย้อนหลัง โค้งสุดท้ายของพศก็บ่เข้านะคะ แต่เข้าคลิปแรกนะคะ ของพศนะคะ แม่ไล่กะคลิปแรกกะบ่เข้าค่ะพี่น้อง แม่ไล่กะบ่เข้าคือเก่า ของแอดโค้งสุดท้ายที่ให้เทียสองกะบ่เข้าค่ะพี่น้อง จับกบเนาะค่ะ บัดใดแท้น่ะ มันเข้าตะโค้งและตะไอต่องวดแล้วนะคะ ความฝันของแอดมันเข้าตะต่องวดแล้วนะคะ เสียดายนะคะ แต่บ่ได้เอาลงช่องคือเลขเบอร์ถังนะคะพี่น้อง เอาอันนี้เฮาก็จะให้ต่องวดไปเลยก็คือเลขประจำวันเด้อค่ะพี่น้อง มันหลุดไปงวดหนึ่งก็อาจจะเข้าอีกเด้อค่ะ งวดนี้นะคะ งวดสิบเจ็ดนะคะ มกราคมหกแปดค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ค่ะ คือเลขประจำวันบ่ค่อยพลาดค่ะ เข้าสามงวดซ้อนมาแล้วเด้อค่ะ เลยจังมาหลุดนี่ล่ะค่ะ เพิ่งจะมาหลุดงวดนี้นะคะ เข้าหลังจากเข้าสามงวดซ้อนมาแล้วนะคะ พี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ นี่ก็ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮานะคะ ขอสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ นำไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ กะเฮ่งๆปังๆอีกนะคะ กะขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมนะคะ ให้กับช่องน้อยๆของสงกรานต์เหมือนเดิมละค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้กะขอให้โชคโชคมันหมานในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะ บัดนี้ออกวันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบหกเป็นวันครูนะคะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ